ครับเพื่อนๆแล้ววันนี้นะเดี๋ยวโยจะมาออเดอร์เมนูเครื่องดื่มร้อนนะ เอาอันนี้เลยโจไคสนูปี้ chocolate and caramel oat milk latte ชื่อยาวมากท่องได้ ไคสนูปี้ chocolate and caramel oat milk latte อันนี้เลยนะ เป็นกาแฟร้อนบ้างนะวันนี้นี่นะครับ มีน้องสนูปี้นะ อันน้อยอยู่ข้างหน้ามาเริ่มกินกันเลย ช็อกโกแลตน่ะของตัวเนี้ยมันเข้มข้นมาก โอ้โห นี่เป็นรูปหัวใจเลยดู ช็อกโกแลตเป็นรูปหัวใจเลย คือจุดเด่นนะของโจไคสนูปี้ chocolate and caramel oat milk latte นะ mix and match นะเป็นก้ำกึ่งระหว่างลาเต้กับมอคค่านะ แล้วก็มีกลิ่นคาราเมลนะแทรกมาด้วยโทไคสนูปี้ chocolate and caramel oat milk latte นะโยให้เท่านี้เลย ก็มาลองกันได้ที่ Starbucks นะครับ